เกษียณแบบไหนให้ถูกคำตอบอาจจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่า เราอยู่ในรุ่นไหน แต่ละรุ่นมีมุมมองและเป้าหมายชีวิตหลังวัยทำงานที่แตกต่างกันอย่างมาก และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด แต่คุณรู้ไหมว่าการเกษียณอายุไม่ใช่แค่เพียงการหยุดทำงานแต่เป็นโอกาสให้เราได้เลือกวิถีชีวิตที่เราต้องการและนี่คือจุดที่ส่งเสริมให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับมุมมองของคนต่างรุ่นที่แตกต่างกันอย่างมาก โดยเริ่มจากการมองหาความยืนยาวทางสุขภาพไปจนถึงการใช้ชีวิตแบบ Slow Life ในวัย 35 ปีและนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด แต่คุณรู้ไหมว่าหมอ มีบางสิ่งที่คนในทุกรุ่นเกษียณอายุอาจจะลืม นั่นคือการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง และนี่คือสิ่งที่ส่งเสริมให้เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับมุมมองของคนต่างรุ่น Gen X เกษียณเมื่อสุขภาพดี สิ้นสุดลงในมุมมองของคน Gen X อย่างหมอแอมนายแพทย์ตนุพลวิรุณการุณการเกษียณอายุไม่ได้ผูกติดกับตัวเลขอายุมาตรฐานแต่ผูกติดกับ Health Span หรือช่วงอายุที่มีสุขภาพดีไม่เจ็บป่วย ทรมาน เพราะหากสุขภาพกายดีสุขภาพใจดี และสุขภาพสมองดีเราก็ยังอยากทำงานต่อไปเรื่อยๆ แต่คุณรู้ไหมว่าการทำงานไม่ใช่แค่เพื่อเงินแต่เพื่อฝึกสมอง และทำให้ร่างกายอยากตื่นขึ้นมาในแต่ละวัน และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด แต่คุณรู้ไหมว่าหากเราดูแลตัวเองดีๆ เราสามารถมีชีวิตอยู่ได้เป็นร้อยปีและนี่คือ สิ่งที่ส่งเสริมให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Gen Y เกษียณแบบมีแผนมุ่งเน้น การพักผ่อน คนกลุ่ม Gen Y เริ่มมองหาจุดสมดุลระหว่างการทำงานและการใช้ชีวิตหลังเกษียณโดยตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนแต่ก็มีความยืดหยุ่นในทางปฏิบัติ เช่นเดียวกับดีเจญี่ปุ่นณภัทรบรรจงจิตไพศาลเธอตั้งเป้าไว้ว่าจะเกษียณในช่วงอายุ 50 ปลายๆ ถึง 60 ปีแต่คุณรู้ไหมว่าเป้าหมายสำคัญที่สุดของชีวิตหลังเกษียณสำหรับเธอคือ การท่องเที่ยว และการพักผ่อน เพราะเธอเชื่อว่าเมื่อถึงอายุประมาณหนึ่งการได้พักผ่อนและหาความสุขให้กับตัวเองคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด แต่คุณรู้ไหมว่าการวางแผนการเงินเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายชีวิตหลังเกษียณ Gen Z เกษียณแบบเร็วและยืดหยุ่นสร้าง Slow Life ในวัย 35 ด้านเอิร์ธ กัสมนัส นามวิโรจน์นักแสดงซีรีส์วายให้ความเห็นในมุมมองของคนรุ่นใหม่ Gen Z ที่มีวิสัยทัศน์การเกษียณที่กล้าหาญและรวดเร็วเขาตั้งใจอยากเกษียณตอนอายุ 35 ปีโดยวางแผนที่จะจัดเต็มให้กับการทำงานอย่างหนักในช่วงวัยรุ่นถึงวัยเริ่มต้นทำงานแต่คุณรู้ไหมว่าสำหรับชีวิตหลังเกษียณเขามีความฝันอยากจะไปใช้ชีวิตแบบ Slow Life ที่เชียงใหม่ โดยการปลูกผักอยู่ในฟาร์มเพื่ออยู่กับธรรมชาติ และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด แต่คุณรู้ไหมว่าด้วยยุคสมัยที่โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือสำคัญในการทำงานเขายังมองเห็นความเป็นไปได้ที่จะทำงานควบคู่กันไปโดยไม่จำเป็นต้องหยุดจากวงการบันเทิงหรือสิ่งที่สนใจ และนี่คือสิ่งที่ส่งเสริมให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความยืดหยุ่นของการทำงานในยุคปัจจุบันแต่คุณคิดอย่างไร คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการเกษียณอายุควรจะเป็นการเลือกวิถีชีวิตที่เราต้องการและไม่ใช่แค่การหยุดทำงาน